รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็มาพบกับพี่น้องประชาชน เหมือนเดิมนะคะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้สำคัญมากอย่างหนึ่ง เพราะว่า วันอาทิตย์ที่ 26 นี้เป็นวันกำหนดเลือกตั้งล่วงหน้า นะคะ เพราะนั้นในเวลานี้เนี่ยในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเรื่องวันที่ 24 ซึ่งเรา ก็คงจะได้มีโอกาสพูดตอนหลัง แต่ว่าเพื่อที่ให้ตรงกับ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ก็ อยากจะคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับ เรื่องเลือกตั้งล่วงหน้า สักจำนวนหนึ่งแม้ว่าเราจะเคยพูดมามากแล้วต้องขออภัยที่เสียง ไม่ค่อยชัดเจนเสียงแหบแห้งไปหน่อยนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 26 เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า มีความสำคัญยิ่งนะคะ คือจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยทั้งหมดก็ 2 ล้านกว่าคนที่เราเคยคุยไปนะคะ ทีนี้ ตัวเลขรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราได้เคยคุยกับพี่น้องไปแล้วจำนวนหนึ่ง ใน2ล้านกว่าคนเนี่ยมีอยู่ในกรุงเทพ 1,079,604 คน เพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยจะเป็นแหล่งที่ ถ้ามีคนมาใช้สิทธิ์จริง ในการเลือกตั้งล่วงหน้าจริง ก็น่าจะแออัดยัดเยียดมากนะคะ ถ้าพูดถึงกรุงเทพ เล่าคร่าวๆเพราะว่าพี่น้องต่างจังหวัดก็จะได้ทราบด้วยนะคะ กรุงเทพมี 1,079,604 คน นะคะ ชลบุรี 231,024 คน นนทบุรี นี่ก็จะอยู่ที่ลานจอดรถริมทะเลสาบเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ด 81,000 คนแต่ว่า น่าจะเป็นแสนกว่าคนนะคะ อันนี้ตัวเลขนี้ก็ยังไม่แน่ใจ แต่นี่มันก็เป็นตัวเลข11มิถุนายนนะคะ10มิถุนา 81,636 คนนะคะ ปทุมธานี 140,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ อยุธยา 80,000 นี่เอาที่มากๆนะคะภูเก็ต 40,000 กว่าคน ระยอง 80,000 กว่าคน สมุทรปราการมากหน่อย 200,000 กว่าคน สมุทรสาครแสนกว่าคน เพราะฉะนั้นเราก็จะจัด พี่น้องเราให้ กลุ่มแกนนำด้วยนะฮะไปช่วยกันดูแล อย่างที่ โรงเรียนบางกะปิคือในกรุงเทพเนี่ย เราจะแยก นะคะ กรุงเทพที่โรงเรียนบ้านบางกะปิและโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ มี 103,000 คน หมายถึงผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ ดูที่มากหน่อยนอกนั้นก็เป็นหลักหมื่นนะคะ บางขุนเทียนลานจอดรถ ข้างสำนักงานเขตบางขุนเทียน ประมาณ 60,000 คน นะคะ เอาที่เยอะๆนะคะ อันนี้เป็น บริเวณกรุงเทพ แต่ว่าที่มากที่ปริมณฑล คือปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนะคะ สมุทรสาครนะคะที่ อยู่กันมากๆนะคะสมุทรสาครก็คุณสมหวังอัศราศรีจะไป ผู้ประสานงานภาคตะวันตกก็จะไปเยี่ยมดูนะคะ ที่ ชลบุรี คุณอารีไกรนารา กับคณะก็จะไปเยี่ยมดูแลนะคะ ที่ บางกะปิก็เป็นคุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์นะฮะ แล้วก็ ที่นนทบุรีที่ ลานจอดรถที่ข้างทะเลสาบเมืองทอง ก็คุณยศวริศก็จะไปดู นะฮะตัวอย่างดังนี้เป็นต้นตัวดิฉันเองก็จะพยายามไป ให้หลายๆที่อย่างน้อยก็4จุดในพรุ่งนี้ นะคะเพราะนั้นก็ฝากพี่น้อง ในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขต ว่า ให้ช่วยกันทำภาระหน้าที่นี้26เป็นวันดีเดย์วันแรกซึ่งทดสอบปฏิบัติการ ของนปช.แดงทั้งแผ่นดินในระดับจังหวัดและระดับเขต ว่า จะทำงาน ได้ แค่ไหน เพราะว่าในจังหวัดต่างๆการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้ในวันที่26เนี่ย ภาระไม่หนักค่ะ เหตุผลเพราะว่า จังหวัดหนึ่งก็มีไม่กี่พัน ยกเว้นที่จังหวัดที่ดิฉันรายงานไปเมื่อกี้นี้นะฮะ อย่างภาคอีสานส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคอีสาน มาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่อื่น นะคะจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครชลบุรีระยองเหล่านี้เป็นที่ที่พี่น้องเราจากภาคเหนือภาคอีสาน มาทำงานมากก็มาลงทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์มากนราธิวาส ก็มีอันนี้นราธิวาสก็น่าจะเป็น นราธิวาสก็จะเป็นทหารมั้งคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ น่าจะเป็นทหาร ที่ มากสักหน่อย นะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้นี่ก็ฝากพี่น้องว่างานหนักเนี่ย จะเป็นพี่น้องสมุทรปราการ สมุทรสาครนครปฐมระยองชลบุรี นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพทุกเขตเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บางกะปิ นะคะเพราะนั้นผู้สื่อข่าว นะคะและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องมาดูแล เพราะว่าแสนกว่าคนเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่ามันจะเดินทางกันยังไงนะคะ นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ค่อยเชื่อว่า ตัวเลขนี้ จะมีผู้มาใช้สิทธิ์จริงแต่อย่างไรก็ตามดังที่เราได้รู้แล้วว่าการที่ กกต.มีปัญหาในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม กกต.ไม่แจ้งประชาชนให้รู้ว่าถ้าคุณไม่ถอนสิทธิ ของ4 ปีที่แล้ว ถอนการลงทะเบียน เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่กำหนดไว้เมื่อรอบก่อนปี 50 นั้น ท่านก็จะต้องไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่เดิมเพราะนั้นพรุ่งนี้ ใครที่ไม่ได้ถอนทะเบียนการใช้สิทธิ์รอบก่อน ถ้าท่านไปได้ท่านก็กรุณาไปใช้สิทธิ์ณจุดที่ท่านเคยลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ เช่นถ้าท่านเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ เคยลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ที่สมุทรปราการเพราะท่านมาทำงานที่นั่น แล้วมา4 ปีนี้ท่านเปลี่ยนงานมาทำอยู่ที่ กรุงเทพ มันไม่ห่างมากนักท่านก็ต้องไปกลับไป เลือกตั้งล่วงหน้าที่สมุทรปราการ ยกเว้นว่าถ้าท่านย้ายไปภูเก็ตโอ้อย่างนี้อาจจะไกลหน่อยนะคะ เพราะนั้นพี่น้องประชาชน ผู้ที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาและยังไม่ได้ไปถอน ขอถ้าท่านทำได้ท่านกรุณาไปเลือกตั้งล่วงหน้าตามทะเบียนที่ท่านเคยลงไว้เดิม มิฉะนั้นท่านก็จะเสียสิทธิ์ท่านไม่สามารถ ไปเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเลือกตั้งวันที่3ได้แม้จะท่านจะไปเลือกที่ภูมิลำเนาเองเพราะที่ ทะเบียนบ้านทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์เขาจะเขียนเอาไว้ว่าที่ท้ายชื่อของท่านว่าได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตไว้แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าถ้าท่านทำได้ท่านก็ต้องกลับไปใช้ ไปลงคะแนนที่เดิม แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านก็จะต้องไปแจ้งเอาไว้ว่าเหตุผล ที่ท่านไปเลือกไม่ได้เพราะท่านไม่ได้ถอนทะเบียน ท่านก็จะได้ไม่ได้เสียสิทธิในการเป็นพลเมืองดีเพื่อจะไปรับเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสสอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับ คนเสื้อแดงและนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ท่านมีภารกิจที่จะมาช่วยกันทดสอบ ในวันดีเดย์วันแรกคือพรุ่งนี้ นั่นก็คือ ใครที่อยู่ในเขตใด ท่านช่วยไปดูว่า เลือกตั้งล่วงหน้าเขตนั้น ที่เอาไว้เช่นในกรุงเทพเนี่ย ถ้าท่านอยู่ที่ หนองจอก ก็ปรากฏว่าเขาจะมี ศาลาประชาคมสำนักงานเขตหนองจอกก็มีผู้ลงทะเบียนประมาณ 10,000 คน ยกตัวอย่าง หรือบริเวณลานจอดรถยนต์สำนักงานเขตพระโขนงมี 30,000 คน คือจะมีทุกเขตเลย นะคะแต่รวมแล้วล้านกว่าคน ท่าน ไปดูได้ คนนปช.ที่ไปทำหน้าที่ต้องโต้พรรคบางพรรคก็พูดตรงๆกับพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ ที่ออกมาโจมตีคุณบุญยอดถิ่นไทย มันเป็นยังไงพรรคประชาธิปัตย์ เวลาไปกล่าวหาคนมันไม่เห็นมีข้อมูลเลย เขามากล่าวหาว่านปช.เนี่ย ไม่ได้รับการรับรองโดยกกต.เข้าไป ทำงาน ในหน่วยเลือกตั้งไม่ได้ แสดงว่าท่านไม่ติดตามข่าวเลยนปช.ในการสังเกตการเลือกตั้งและตรวจสอบการเลือกตั้งในฐานะประชาชน ในฐานะกลุ่มประชาชนผู้รักประเทศไทยท่านทราบไหม เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในหน่วยค่ะ คือเราทำงานเราตรวจสอบข้อมูลเรารู้กฎหมายเราตรวจสอบกกต.ทุกระดับ แต่ว่าท่านเป็นพรรคการเมืองที่จะบริหารประเทศ นะท่านเป็นสสคนหนึ่งก็จริงแต่ท่านต้องรับผิดชอบ จะพูดจะว่าใครเนี่ย ทบทวนหาข้อมูลซะหน่อย พูดอย่างนี้เนี่ยก็คือพูดมาทีไรเนี่ยมันก็เสียตัวเอง ก่อนจะพูดอะไรก่อนจะไปกล่าวหาใครเนี่ยหาข้อมูลซะก่อน ให้ประเภทป้ายสีคนเฉยๆเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะโลกมันเปลี่ยนข้อมูลเขาทั่วถึงเขารู้กันหมดแล้ว ว่านปช.แดงทั้งแผ่นดินเนี่ย ที่มาตรวจสอบน่ะเขาอยู่ข้างนอกค่ะ อยู่ข้างนอกอย่าไปบอกให้แกล้งขึงเชือกให้มันห่างๆนะคะเพราะเขาก็จะไปโวยว่าบางคนเป็นคนเฒ่าคนแก่มองไม่เห็น นะคะ เราได้แจ้งกับกกต.ว่าเราจะไปทำงาน ไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้งเราจะไปอยู่ข้างนอก พรุ่งนี้เราจะไปทำอะไร ทราบไว้เสียด้วยเราไปนับคนค่ะ เราจะไปนับคนว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่เพราะเราไม่ต้องการให้พรรคการเมืองหรือนักการเมืองบางกลุ่ม มาใช้เรื่องการเลือกตั้งล่วงหน้าสวมสิทธิ์ เพราะอะไรเพราะจะมีคนที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้จำนวนมากเขาไม่ได้ถอนสิทธิ์เพราะเขาไม่รู้ ก็ดังที่ได้เคยกล่าวไว้ว่าคนจน ที่ย้ายที่ทำงาน เสียสิทธิ์ คน นักเรียนที่เรียนหนังสือย้ายโรงเรียนเสียสิทธิ์ ทหาร ที่มีปัญหาปลดประจำการและยังไม่ได้ย้ายรวมทั้งคนที่เข้าใหม่คนเหล่านี้จำนวนหนึ่งจำเป็นต้องกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่เดิม ได้ข่าวว่าผู้บังคับบัญชาดีอกดีใจเพราะจะได้บอกให้มีคนเลือกเบอร์บางเบอร์ให้มันเยอะๆมากขึ้น นะคะอันนี้เป็นข่าวที่ประชาชนนินทาไปทั่วเลย นะคะแต่ฝากไปถึงคุณบุญยอดแล้วกลับไปบอกคนในพรรคด้วยว่า ประชาชนไทย นะและคนเสื้อแดง อยู่กับความจริง และอยู่กับโลก ปัจจุบัน นะคะ ท่านจะมากล่าวหาว่าอะไรเนี่ย เขามีหลักฐานของเขาว่าเขาทำอะไรท่านมีหลักฐานของท่านหรือเปล่า เวลากล่าวหาคน ไม่ใช่ว่าในฐานะพรรคการเมืองที่ไม่เคยต้องถูกยุบไม่ว่าจะทำอะไรผิด ในฐานะพรรคการเมืองหรือผู้สมัคร ท่านมีสิทธิ์จะกล่าวหา ว่าใครก็ได้ ไม่ต้องกลัว คนอื่นก็มีสิทธิ์ชี้แจงค่ะ มีสิทธิ์ชี้แจงแต่เตือนไปว่าจะพูดอะไรมีข้อมูลและขอให้พูดอยู่บนความจริงนะคะเพราะว่า มันรำคาญที่จะต้องมาตอบสิ่งที่ ไม่เป็นสาระ เอาไว้โต้เรื่องที่เป็นสาระที่เป็นหลักๆหนักๆดีกว่านะคะ เพราะนั้นเราจะอยู่ข้างนอก เราจะไม่มีการแต่งตัว ที่จะทำให้แสดงออกถึงการเชียร์พรรคใดขอเตือนมานะคะ ห้ามใส่เสื้อผู้ปฏิบัติงานนปช.แดงทั้งแผ่นดินหรือคนเสื้อแดงที่จะไปสังเกตการ ทั้งหลาย อย่าแต่งกาย ที่มีลักษณะที่ส่อให้เห็นว่าเชียร์พรรคหนึ่งพรรคใด แล้วก็ไม่ต้องด่าพรรคหนึ่งพรรคใดด้วย แต่งตัวธรรมดามีบัตรนปช.หรือบัตรที่ในพื้นที่เขา ผู้ปฏิบัติงานเขตเขาแจกให้ นะฮะ ทีนี้การทำงานครั้งนี้เป็นการทำงานระดับเขต ท่านไปนับคนมาใช้สิทธิ์เนี่ย การเลือกตั้งล่วงหน้า ในเขต ที่เขต การเลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขตในกรุงเทพตามที่ดิฉันได้อ่านไปจำนวนหนึ่งนะฮะ ยกตัวอย่าง ลานจอดรถสำนักงานเขตพระนครโรงเรียนสุโขทัยศาลาประชาคมเขตหนองจอกลานจอดรถสำนักงานเขตบางรักสำนักงานเขตบางเขนบริเวณโรงเรียนบ้านบางกะปิบริเวณโรงเรียนปทุมวันบริเวณชั้นล่างสำนักงาน เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนี่ยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันอาจจะให้ความร่วมมือว่าถ้า Asia Update ขึ้นได้นะคะก็อาจจะให้ขึ้นตัวเลขข้อมูลนะคะเหล่านี้เพื่อที่ใครอยู่เขตไหนตามไปดู และไปดูด้วยว่าผู้ปฏิบัติงานนปช.กรรมการเขตที่รับงานไปแล้วน่ะ อ่อนแอหรือขาดความรับผิดชอบหรือเปล่า พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และประชาชนไทยทั้งหลายให้ช่วยกันไปดูด้วยว่า เรามีผู้ปฏิบัติงานที่ไปทำงานตรวจสอบนับตั้งแต่เช้า และถ้ามีปัญหาอะไรให้ท่านรายงานมาที่เราได้ประเดี๋ยวเราจะ เอาหมายเลขโทรศัพท์นะคะตามแบบอย่างนี้นะคะ ให้ที่นี่นะคะซึ่งประเดี๋ยวก็คงจะขึ้นหน้าจออีกทีหนึ่งนะคะเป็นหมายเลขโทรศัพท์30หมายเลข แล้วก็หมายเลขแฟกซ์หมายเลขแฟกซ์ที่10คู่สายตัวเลขเดียวง่ายๆ 025304399 นะคะ อันนี้ ประเดี๋ยวเราจะให้ทาง สถานีขึ้นอีกทีนะคะ จึงเรียกร้องว่าขอให้ไปร่วมมือร่วมใจ ไปช่วยกัน นับคะแนน เราจะมีแผ่นพอดีดิฉันไม่ได้เอามาให้กา นะคะให้กาว่า นับแผ่นละ500คน1แผ่น500คน1แผ่นอีก500คนนะคะ ไปช่วยกันด้วยไปร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้พรุ่งนี้เป็นวันแรกนปช.นะคะ ที่อยู่เขตไหนโดยเฉพาะในกรุงเทพซึ่งมันเป็นงานหนัก และจังหวัดที่ดิฉันรายงานไปแล้ว นะคะปทุมธานีนนทบุรี สมุทรปราการสมุทรสาคร นะคะภูเก็ตอยุธยาระยองชลบุรีเหล่านี้ตามไปดูด้วย ว่า เขามากันเป็นแสนจริงหรือเปล่า แล้ว จากนั้นตอนเย็นก็ เรียกร้องเรามีจดหมายไปแล้วถึงกกต.ให้เขาจำแนกบอกให้รู้ว่า คนที่มาแสนกว่าคนนั้นมาจากไหนบ้างจะต้องส่ง บัตรเลือกตั้งกลับไปศรีสะเกษเท่าไหร่ชลบุรีเท่า ปราจีนบุรีเท่าไหร่ อะไรปทุมธานีเท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะจำแนกให้รู้ คือตอนเย็นหลังบ่าย 3 โมง ก็ต้องรายงานจำนวนหัวเปรียบเทียบกับของกกต. 1 อันที่สองรายงานว่าการจำแนกบัตรเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากี่โมง หรือในวันรุ่งขึ้น อันที่สามติดตามหีบบัตร ว่าจะไปอยู่ที่ไหนและถ้าจำเป็นเราเฝ้าเลย เริ่มต้นเฝ้าหีบบัตร ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้ นะคะ หลังจากปิดหีบบัตรนะฮะขอโทษใช่หีบบัตรแต่เขาไม่นับนะ อย่าไปเกณฑ์ว่าทำไมไม่นับคะแนนไม่ใช่ เขายังไม่นับเขาจะไปเทรวมกันไปนับ วันที่3ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป เขาก็จะเอาเลือกตั้งล่วงหน้าแต่เรานับไว้ก่อน เราจะได้ดูว่าเวลาเอาไปเทรวมกันไม่ใช่บัตรมันมากกว่าผู้มาใช้สิทธิ์ และเราจะได้รู้ว่าจำแนกว่าผู้มาเลือกตั้งล่วงหน้ามาจากจังหวัดอะไร เราก็เอามาเคาะรวมกัน เช่นบุรีรัมย์ เรามาเคาะรวมกันเลยว่าผู้คนจากบุรีรัมย์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่อื่นทั่วประเทศสมมุติว่ามี 30,000 คน เวลาไปที่บุรีรัมย์วันที่3ที่เวลานับก็ต้องมี 30,000 ใบนะ ไม่ใช่ นับทั่วประเทศมี 30,000 คนเสื้อแดงนับแล้ว 30,000 พอถึงวันเลือกตั้งที่บุรีรัมย์มี 100,000 ยกตัวอย่าง กลายเป็นบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าในอดีตมันเป็นความลับ แต่วันนี้เราจะไม่ให้เป็นความลับและขอให้เราไปจับจ้อง ทุกส่วนนะคะเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องเสื้อแดงว่า พรุ่งนี้ซ้อมค่ะ สำหรับผู้สังเกตการ แต่นปช.เขตนปช.จังหวัดต้องเอาจริง และถ้าท่านมีปัญหาอะไร ก็ขอให้ท่านโทรศัพท์มาโดยตรงตามหมายเลขต่างๆที่ท่านมีอยู่นะคะโทรมาที่ประธานนปช.ก็ได้เพราะส่วนใหญ่ เบอร์ประธานนปช.เบอร์โหลใครๆก็โทรมานะคะ รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานคือคุณสุนันทาคุณนิดนะคะรวมทั้งหมายเลขที่เราจะบอกต่อไป เพราะนั้นสำหรับพรุ่งนี้ในเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าขอแรงพี่น้อง ในระดับเขตในระดับจังหวัดต้องทำงานจริงจัง และสำหรับประชาชนและพี่น้องเสื้อแดงทั่วไป ไปดูกัน ว่า เขานับกัน นับหัวกันเป็นอย่างไร และถ้าท่านอยากจะช่วยก็ไปช่วยได้ทุกเขต เบรกนี้เราคงต้องจบเพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ